ทางกรรมการสมาคมจะได้คิดเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงไปก็ยินดี หรือจะให้ผมได้มามีส่วนร่วมในการเสนอแนวคิดในเสนอแนวทาง
อืม ค่ะ
ก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับในแนวทางนี้ เพราะว่าเราได้เขียนในยุทธศาสตร์ไว้ว่ากีฬาทั้ง 4 แบบที่เราตั้งใจจะทำคือกีฬามวลชน กีฬาพื้นฐาน กีฬา แห่งชาติ กีฬาสู่ความเป็นเลิศและกีฬาอาชีพ รวมทั้งการที่จะมีศูนย์ฝึกกีฬาและการพัฒนาสโมสรต่างๆ ให้เข้มแข็ง รวมทั้งการสร้างการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น เอาพี่น้องประชาชนมาเป็นสมาชิกมากขึ้น ให้บริษัทห้างร้านเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ก็อยู่ในยุทธศาสตร์ที่เราเตรียมไว้ ถ้าทำได้อย่างนี้ครับ ทั้งความเข้มแข็งของนักกีฬาและการสนับสนุนจากภาคีส่วนต่างๆ ตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ 4 ปีข้างหน้า ผมมั่นใจว่าวันหนึ่ง จังหวัดนครราชสีมาของเราก็จะมีการแข่งระดับชาติหรือระดับของเยาวชนหรือผู้พิการขึ้นมาเป็นระดับที่ 3 ที่ 2 นะเพราะที่ผ่านมาเราได้ระดับเพียงที่ 5 กับที่ 4 ที่สูงสุดนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นยุทธศาสตร์ก็เป็นการวางแผนและเตรียมการก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกคนไว้ด้วยว่ากีฬาจังหวัดนครราชสีมานักกีฬาของเราเป็นของคนโคราชทุกคนนะครับ เราควรจะส่งเสริมและสนับสนุนให้กำลังใจเขา และมีส่วนร่วมที่จะเชียร์สนับสนุนเขาตลอดไปครับ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์เป็นแผนการต่างๆที่ได้บอกแล้วแล้วก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเป็นสมาชิกของทางสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาก็ไม่ได้ยากนะคะแผนการต่างๆยุทธศาสตร์ต่างๆก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้องถามนิดนึงเพราะว่าเนื่องด้วยท่านเป็นคนทำงานจริงๆนะคะต้องถามว่าก่อนหน้านี้คือต้องเรียกว่าเป็นอดีตแล้วกันนายกนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะท่านก็ได้ห่างหายไปสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
ต้องถามด้วยว่าณปัจจุบันนี้คือทำอะไรบ้างคะ
ก็ประมาณ 6 เดือนครับพี่น้องประชาชนครับความจริงต่อไปทุกอาทิตย์คงได้มาเจอกันแต่เนื่องจากเจอกันครั้งแรกแล้วก็มีคำถามจากประชาชนหลายส่วนเลยเหมือนกับน้องทรายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าไปไหนมานะผมยังทำงานอยู่ครับ แน่นอนในการสอบตกนายกอบจ.ด้วยเหตุผลอะไรกันแล้วแต่เราก็ต้องยอมรับโดยเฉพาะเราเป็นนักกีฬาครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่อยู่เฉยในเรื่องที่เราอยากพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ
โคราชของเราคือรักท้องถิ่นรักโคราชนะฮะด้วยถิ่นกำเนิดและด้วยความตั้งใจก็อาชีพที่เราถนัดอันแรกคือในกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เข้าไปช่วยสำนักงานการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งผมเองได้ต่อสู้ได้ทำเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเบอร์ 1669 เนี่ยถ้าโทรไปเนี่ยจะมีรถวิ่งมารับทันทีนะก็คิดค้นด้วยผมเองเป็นผู้หนึ่งที่ริเริ่มทำมาทำให้พี่น้องประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุหรือป่วยฉุกเฉินที่บ้านโทร 169 มีรถไปรับเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆรถไปรับส่งถึงโรงพยาบาล
ค่ะ แล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่า นี่เป็นเพียงแค่เทปแรกเท่านั้นนะคะของการบันทึกเทปของเราในรายการนะคะน่าสนใจแล้วก็เข้มข้นกันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งเทปหน้านะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกับท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะคะก็คือท่านนายกสำเริงแหยงกระโทกนะคะเดี๋ยวได้เจอกันทุกเทปอย่างแน่นอนพร้อมด้วยนะคะอัปเดตข่าวสารของการกีฬาใครเป็นคอกีฬาห้ามพลาดเพราะฉะนั้นติดตามกันด้วยนะคะในเทปต่อๆไปนั่นเองวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะท่านนายแพทย์สำเริงแย้งกระโทกค่ะที่ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปต่างๆของทางสมาคมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่เทปแรกเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะอยากจะติดตามในเรื่องของนะคะสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาของเราห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงลึกกันว่ามีสโมสรอะไรบ้างมีการกีฬาอะไรบ้างนะคะแล้วในเรื่องของประวัติต่างๆพร้อมด้วยนะคะผลงานต่างๆเดี๋ยวเราจะลงลึกในเรื่องของรายละเอียดของการกีฬากันเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะติดตามกันด้วยกับรายการของเราค่ะเรื่องเล่าข่าวสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาวันนี้สายลาไปแล้วขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
오빤 강남스타일.
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว